ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแป้งโดกันค่ะ ส่วนประกอบของเรานะคะก็จะมีแป้ง มีเกลือ มีน้ำมัน สารส้ม แล้วก็ น้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสีผสมอาหารค่ะ วิธีการทำนะคะ แล้วก็จะไปดูกันเลยค่ะ
เราก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่สารส้มลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มคนแป้งค่ะ ค่ะตอนที่เราคนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดมือค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อเรานวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการแบ่งแป้งเพื่อผสมสีค่ะ สีที่เราจะผสมนะคะก็คือสีส้มค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะได้แป้งโดสีส้มนะคะ แล้วสีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะผสมแบบนี้ให้สีกับแป้งมันเข้ากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราผสมสีแป้งโดได้ที่แล้วนะคะ ก็จะได้แป้งโดไว้เล่นแบบนี้ค่ะ